ซื้อไปขายมาเงี้ยครับขับรถเองบรรจุเอง
ไง อ๋อบรรจุเอง
ฝังเองทำเองหมดเลยครับผมไม่เคยหยุดแม้แต่วันเดียว
เป็นร้านเลยนะใช้อะไรฮะ
จะเป็นไม้สักครับ
อ๋อเป็นไม้สักเลยอ่ะ
เมื่อก่อนนี้ผมมีเพื่อนเป็นร้อยๆคนแต่ในเมื่อมามีอาชีพขายหีบเนี่ยทุกคนก็หายละลายหายไปหมดเขากลัวผมครับเขาบอกว่าพอพอพอเขาเห็นหน้าผมว่าใครตาย
ทำไม ตอนนี้มาอยู่ที่ร้านสุริยาหีบศพเทปนี้นะสวอย่างเราเนี่ยบางทีเรากลัวๆอยู่นะทุกคนก็กลัวเรื่องความตายแล้วก็แต่ว่าไม่ควรเปิดผ่านไปเร็วๆเลยนะเพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ม้าว่ามันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวแล้วเราต้องยอมรับมันนะนะเดี๋ยวม้าจะพาเข้าไปดูข้างในว่าเขามีแพ็กเกจอะไรมั่งที่เราเมื่อเหมือนกับพรีเวดดิ้งไหมแล้วก็ไปเจอกับเจ้าของจะได้คุยเรื่องรายละเอียดที่มันมันเหมือนกับมันคาใจม้าอยู่หลายๆอย่างวันนี้ม้าก็อยากจะได้คำตอบเหมือนกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นเกียรติมากเลยที่มาได้มาโรงงานอันนี้
ครับ
วันนี้เราอยู่กับเฮียชื่อเฮียอะไรจะพูดเฮียดีกว่านะเพราะเราอายุเราไม่ต่างกว่ากันมากเลยนะสมชายนะ
สมชายครับ ครับ ครับ
เป็นคนก่อตั้งสุริยาเลยใช่ไหมฮะเป็นรุ่นเป็นไงเราเป็นผู้บุกเบิกหรือยังไง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นรุ่นเบิกทำไมมีไอเดียหรือว่าเรามีพี่น้องหรือว่าญาติเราทำทางนี้มาก่อนไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยฮะแล้วทำไมอยู่เฉยๆ
ครับผมคนเดียว
คนเดียวเลยเหรอเคยที่รู้จักคนที่ทำ
ครับ
ทำพวกอาชีพพวกนี้มันเหมือนเป็นการส่งต่อรุ่นต่อรุ่นนี่มันจริงหรือไม่จริงฮะ
มันจริงครับแต่ว่าแต่ว่าที่ผมเริ่มต้นมาคนเดียวเลยครับผม
มันจริงใช่ไหม
ครอบครัวก็ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เราไม่ใช่เป็นผู้ง่ายว่าเราเป็นคนที่ไม่ใช่ว่าฐานะดี
ใช่ใช่ครับ แม่เขาบอกว่าถ้าไม่ทำ คนในบ้านไม่มีข้าวกิน ผมเริ่มต้นผมก็ซื้อไปขายมาเงี้ยครับซื้อมาใบหนึ่งก็ขายเป็นทีละใบทีละใบ
อืม
แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆ
แล้วก็เริ่มต้นจากที่อยู่โรงพยาบาลเลย
เรื่อยๆใช่ครับจากโรงพยาบาลศิริราชวันหนึ่งผมฐานะดีขึ้นหน่อย
อืม
การเงินดีขึ้นหน่อย
ฮะ
ผมก็อ่าเปิดจาก ไปสั่งที่ร้านขายหีบทีละใบ กลับกลายมาเปิดร้านเอง
แล้วต้องขับรถด้วยตัวเองหรือไงฮะ
ขับรถเองบรรจุเอง
อ๋อบรรจุเอง
ฝังเองอะไรอย่างเงี้ยฮะทำเองหมดเลยครับ
ทำฝังด้วยเหรอฮะ
คนเดียวเลยครับครับผม
อืม
อยู่ตรงนี้สี่สิบห้าปีปีนี้นะครับ ผมไม่เคยหยุดแม้แต่วันเดียว
สำเร็จปริญญาเลยปริญญาของการเริ่มต้นทำสุริยาหีบศพ
ใช่ครับ
วันหนึ่งเราผลิตได้ประมาณเท่าไหร่คะเยอะไหม
วันละยี่สิบใบครับ
อ๋อวันละยี่สิบใบแล้วก็รอไว้อย่างนี้เลย
ครับ ครับ
ใช่ไหม
หีบมันจะมีตั้งแต่สองพัน สองหมื่น
อืม
สองแสน หนึ่งล้าน
เป็นล้านเลยนะใช้อะไรฮะ
จะเป็นไม้สักครับ
อ๋อเป็นไม้สักเลย
เดี๋ยวนี้มาถึงตรงนี้ผมมีพิธีหลายอย่าง มีฉีดยามีขอเข้ามามีอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีจบเลย คือคือทุกอย่างถูกต้องตามประเพณีเลย
ใช่ครับ จริงๆแล้วใครมาบริจาคก็ได้มาขอก็ได้ถ้าขอนี่ก็ไม่ต้องใช้เงินเลยครับ
บริจาค อืม ไม่ต้องใช้เงินเลยเหรอฮะ
เราช่วยได้ครับมีความสุขครับ
มีความสุขเลยนะ
ครับถ้าเราช่วยเหลือสังคมได้ผมก็มีความสุข
วัยเกษียณสำราญเรามันเป็นวัยที่ผ่านร้อนผ่านหนาวในชีวิตมาแล้วนะวันนี้มาดูงานวันนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนมาก็กลัวนะแต่วันนี้มันเหมือนกับว่าประสบการณ์ในชีวิตของเราผ่านมาเนี่ยการเตรียมตัวมันดีกว่าการดูโลงดูอะไรพวกนี้มันมีอารมณ์อยู่ข้างในหลายๆอย่างเรื่องเรื่องเฮ้ยฉันจะต้องกลับไปจัดการวันศพของฉันยังไงสำคัญคือไม่ต้องทำให้ลูกเราเดือดร้อนยังไงงานแต่งงานกับงานศพเนี่ยมันมันแต่งสูสีกันไปแล้วนะมีทั้งรูปภาพที่สวยๆแล้วก็มีดอกไม้มีอะไรที่โอ้โหดูแล้วอลังการสุดๆมาว่าจริงๆมันแพงไม่แพงมัน เราว่าเราพยายามจัดให้มันถูกต้องแล้วนะว่าเราเรามีเงินอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่ก่อนดีกว่านะแล้วเราค่อยคิดว่าความพอดีมันอยู่ตรงไหน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ไม่ไม่เดือดร้อนทั้งเราไม่เดือดร้อนทั้ง คนอยู่แล้วก็คนตายดีกว่า เรายังต้องทำงานอยู่ไหมในวัยเกษียณของเราเนี่ย
ผมก็ดูแล้วก็ชี้แนะเท่านั้นนะครับให้ข้อมูล
เหมือนกับว่า ให้ข้อมูลของเขานะว่าบางทีเขา
ใช่ครับใช่ครับว่าให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำแบบนี้คือจริงๆแล้วผมเป็นคนรักครอบครัวผมทำอะไรได้ทั้งหมดเนี่ยผมก็เอามาให้ลูกหมด
ขึ้นมา อืม
เช่นตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยผมยกให้เฉยๆเลยครับ